ไปติดตามกันต่อกันที่ภารกิจของประธานวุฒิสภาครับได้ให้การรับรองเอกอัครราชทูตแคนาดาประจำประเทศไทยในโอกาสเข้าแนะนำตัวนะครับเพื่อเข้ารับตำแหน่งใหม่ในประเทศไทยครับ ศาสตราจารย์พิเศษพรเพชรวิชิตชลชัยประธานวุฒิสภาพร้อมด้วยนายสุภชัยสมเจริญรองประธานวุฒิสภาคนที่2ให้การรับรองนางซาร่าเทเลอร์เอกอัครราชทูตวิสามัญผู้มีอำนาจเต็มแห่งแคนาดาประจำประเทศไทยณอาคารสุขประพฤติเนื่องในโอกาสเข้ารับหน้าที่เอกอัครราชทูตแคนาดาประจำประเทศไทยซึ่งรับตำแหน่งต่อจากนางโดนิก้าพอตตี้โดยประธานวุฒิสภาได้กล่าวต้อนรับและแสดงความยินดีกับนางซาร่าเทเลอร์ในโอกาสที่เข้ารับหน้าที่เอกอัครราชทูตแคนาดาประจำประเทศไทยและได้ร่วมแลกเปลี่ยนกันในเรื่องการศึกษาการท่องเที่ยวรวมถึงเวทีรัฐสภาระหว่างประเทศของทั้งสองประเทศนอกจากนี้ประธานวุฒิสภายังได้กล่าวถึงผลกระทบจากการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 ของทั้งสองประเทศที่ต่างได้รับผลกระทบจึงอยากส่งเสริมและผลักดันให้เกิดความร่วมมือกันในด้านของเศรษฐกิจให้มากที่สุดและร่วมกันช่วยกันผลักดันสร้างความสัมพันธ์ให้แข็งแรงในทุกๆด้านทั้งนี้นางซาร่าเทเลอร์ยังได้ส่งหนังสือขอบคุณมายังประธานวุฒิสภาในโอกาสที่ส่งสารแสดงความยินดีเนื่องในวันชาติแคนาดาวันที่ 1 กรกฎาคมที่ผ่านมารวมถึงยังได้สนับสนุนแนวความคิดการรวมพลังสากลอาทิการร่วมมือแลกเปลี่ยนข้อมูลระหว่างประเทศต่างๆในการคิดค้นวัคซีนเพื่อยับยั้งการแพร่เชื้อโควิด -19 ไปพร้อมกับการสร้างระบบสาธารณสุขและพร้อมสนับสนุนแนวความคิดความเท่าเทียมทางเพศหรือ Gender Equality โดยเฉพาะบทบาทของผู้นำสตรีครับ